ดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
ให้ช่างพงพักก่อนนะ
เรามาดูนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่จะ
ปูนเหลืออีก
พักนะคะเพราะว่าช่างพงหายใจไม่ค่อยออกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยมาลุยใหม่
ตรงไหนอากาศ
ผมกั้นหายใจไง
<laughs> โอ้กลั้นหายใจนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่มาใช่ไหม
อืม
อือหือ
แล้วเราก็มา
เราเลยไม่ได้ยินเสียงกัปตัน
เอ๊ะเจ้าของบ้านกินข้าวสะอึกบ้างไหมเนี่ย
อีกชั่วโมงครึ่งมา
ฮะ
เจ้าของบ้านกินข้าวสะอึกบ้างไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกพวกเราพูดถึงเขาบ่อย
น่าจะสะอึกอยู่นะ
ไม่สึกหรอกตอนนี้ติดอยู่ในคออยู่
มาก <laughs>
เขาบอกว่าแล้วได้เที่ยงทำเขาบอก
อืม
มันจะไม่เข้าคอนเซ็ปต์เขาเนาะ
มาเที่ยง
ไม่ต้องเข้า
ตอนนี้กัปตันกำลังตักปูนนะครับ FC
ครับผม
อ้าวนี่เอาหันไปดูกัปตันอีกทีนะคะนะกัปตันพ่อฟื้นนะคะ ก็ผสมปูนโกโก้ไลท์นะคะ วันนี้นะคะนะ
กัปตันต้องตักให้หมดนะ
รอบนี้หมดแน่นอนครับ
อืม
รอบนี้หมดเลย
สวัสดีครับผม
เออ
ช่างจะได้พัก
อันนี้ก็
ใช่
ใกล้จะได้พักเที่ยงแล้วนะครับผม
นี่นะคะ ฮะพักเที่ยงเลยเหรอ
เที่ยง10 โมง
อืม
ใส่เท่าไหร่ก่อน
อันนี้สาย8 ครับครึ่ง
ทรายแปดค่ะ
โอ้เอา
กระสอบ
ตั้งแต่
มาทิ้งไว้เลย
ก็แอนแฟมิลี่กับเฟื่องบุญชูชาแนลไปขนทรายค่ะ
ขนมารอไว้เลย
จ้ะ
ฮะ
แล้วโกโก้ไลท์ก็ผสมปูน
ผมมาเทไว้
โอ้
ไม่พ่อฟื้นถามว่าใคร
ปล่อยไว้
อ๋
ทราย
เรียบร้อย
กี่ถังกี่อะไร
อ
เวลาเราผสมแล้วก็
เงี้ยนะ
อืมเราก็ไปเอาทราย8นะคะ
ปูนลงเลย
1 2 3
8
ผสมทีละครึ่งพอเนาะช่างพงเนาะ
ใช่ใช่
จะได้ไม่เยอะเกิน
เดี๋ยวรอบหน้าเราก็ไปขนทรายเหมือนเดิมพี่เฟื่อง
แมน
อืม
เรียบร้อยครับ FC
อ่ะนี่นะคะก็
เดี๋ยวหมดทางนี้ก็จะให้ช่างพงพักก่อนนะทุกท่านนะ เพราะว่าดูจากหน้าตานี่เหงื่อแตกหมดแล้วนะครับ
อืม ก็ได้ไปเอ็นหลังหน่อย
ใช่ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
เพราะว่ากัปตันก็ยืนนานแล้วนะ
ใช่ ผมยอมไม่นั่งนะนี่ดูสิ
หน้าก็แดงแล้วตอนนี้กัปตันเริ่มจะเวียน
เพราะว่าเห็นช่างพงยืนน่ะก็เลย
อื
หัวแล้ว
คนให้กำลังใจก็ยืนเหมือนกันครับ
ม
เพราะว่าช่างพงยืนผมก็เลยต้องยืนเป็นเพื่อนนะ
โอ
<laughs>
เออ
จะได้เหนื่อยเหมือนกั้น
สุดยอดเลยกัปตัน
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ก่อนพักเที่ยงนะคะ
นี่แหละ ติดตัวนั้นเอาอัพไปแล้วได้แล้ว
โอ้มีการส่งงาน กัน
ไม่ได้ส่ง
บัตรฐาน
เสี่ยบอยมาแล้ว
ขนาดเนื้อหมูแล้วนะเนื้อวัวมัน
งัว
เนื้อ วัวดุเนาะ
สีงานก็เดินค่อนข้างไวนะครับทุกท่านนะ ฝั่งด้านหลังเนี่ยเราได้ไป2แถวเมื่อเช้า แล้วก็ด้านบนอาจจะเว้นไว้เผื่อว่าพี่ชิดใส่ช่องลมนะก็เลยไม่ก่อขึ้นไปต่อ
นะครับผม
รอให้พี่ชิดมาก่อนนะครับ ก็เลยมาลุยด้านนี้ต่อ กว่าจะหมดปูนหนึ่งถังนี้ก็น่าจะได้เต็มแถวพอดีนะคิดว่า
ตอนนี้นะครับผมก็ ตัว1 นาทีจริงๆไม่ต้องเอาลงก็ได้
นี่นะคะ
ทางผมก็ก้มๆเงยๆนะก็จะปวดหลังนิดนึงนะสิ
เดี๋ยวผมก็ จะ เสร็จตัวนี้ก็จะพักนะเพราะว่าคุณ จะหมดนะ ตัวนี้ก็จะหมดนะ พักก่อน เจ้าของบ้านก็ ยังพักอยู่
เอาทรายมารอเลยก็ได้
ฮะ
สายรอเลยบอก
หืม
มาเลย
โอ้โหไปเอาทรายมารอเลย
โอ้โห งั้นเราไปเอามาแอนเพราะ
ไปไปไป
เดี๋ยว
เราจะได้แบบ
แม่บ้านไปเอาทรายนะผมเดี๋ยว
นี่
ไม่ต้องหนัก
ผสมเดี๋ยวผม
ใช่ใช่
ผสมปูนเองนะครับ
ปะ ไม่เอากล้องไปใช่ไหม
อืม
แผนกทรายรอแล้ว
ฮะไม่ได้เอากล้องไป
เนาะเอาไว้นี่ดีกว่าอ่ะ
เอาไปด้วยเลยจะได้เห็นเวลาตักทราย
ฮะ บอก
โอ้แต่มันแดดมันส่องแอน
อืมมันแดดมันส่องมากมันแรง
เรา ตักแค่แป๊บเดียว
ฮะ
ตักแค่แป๊บเดียวเราเข็นมามันก็จะได้ครึ่งคลิป
อื
โอ้กล้องมันอยู่กลางแดดไม่
ม โอ้โหกัปตันบอกว่าให้เอากล้องไปด้วยนะแต่ไม่
เอาแล้วค่ะกลัวกล้องดับ
ผมกลัวเขาไม่เห็นเวลาพี่ทำงาน
เป็นไร
ไ
นะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ FC พวกเราไปเอาทรายนะ
ม่เป็นไรค่ะ
FC
เวลา
ไป
พวกพี่มากัปตันก็ส่องพวกพี่บ้าง
เออเออเออ
โอเค
<laughs>
ตอนนี้นะครับผมจะไปเอาทรายนะพี่นะ
นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาทรายนะคะ
เอาพัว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 อยู่ไหนพัว
ปัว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 
เอาผัวมาหน่อยเอาผัว
สองสาวไปลุยแล้ว
ลืมผัวลืมผัว
เอาทรายมาเตรียมรอไว้แต่เรายังไม่ผสมนะพี่
มาเตรียมรอไว้
ครับเพราะว่าเราแบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับ นะจะมีคน แผนกแรกก็คือขนทรายมานะครับแผนกที่2ก็จะเป็นโกโกไลท์ สับปูนให้เข้ากับทรายนะส่วนผมก็จะอยู่แผนกตักน้ำ
อืม
ผมจะตักน้ำมาใส่นะครับ พอฟื้นก็จะคอยหยิบส่งปูนนะครับนะช่างพงก็จะก่อ
อืม อืม
หน้าที่ก็จะประมาณนี้โอ้พี่นายโพธิผมลืมพี่นาย
โอ้สัมผัส
แล้ว
โพธิก็
แผนกหาของ
กัปตัน
แผนกหาของนะครับ
ยังไม่มาเลย
ขาดเหลืออะไรพี่นายก็จะจัดให้นะพี่
เมามอยอยู่
ครับผม
มามอยอยู่
แบ่งหน้าที่กันนะ
เห็นว่าไปหาอะไรสักอย่างแล้วก็หายไปเลย
โอ้ใช่แกไปหาของเนาะ
อืม
ไม่ใช่หายไปกับของบอก
โอ้เห็นว่าไปหาสว่านนะตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
ได้สบายแล้วหนีเหรอชิ่งหนีแล้ว
พี่นาย
เอานี่ไงสว่าน
ไปหาดอก
บ่หาดอกมันดอกสว่าน
หาดอกเบอร์8
สงสัยจะไปตามแอดชิดนั่นแหละ ตามหาแอดชิด แล้วดอกสว่านอยู่ไหนเนี่ย
ช่างพงก็
เมามอยอยู่มีของเซอร์ไพรส์ทีมช่าง
ดูเต็มที่
อ๋อ
ก็เลยเมามอย หอยสัง
อืม
โอ้
ไว้สัง
มามอยเมื่อกี้นะได้ยินเสียงชัดเลยมาถึงนี่เลยเมื่อกี้
อ๋อพอมันเหลวปุ๊บเฟือกมันจะบางเลยเนาะ
มาแล้วกัปตันกัปตัน
ของเซอร์ไพรส์
ช่างพงเนาะ
มาแล้วส่งแล้วส่ง
นี่ FC
นี่สองสาว
กล้องพี่กล้องพี่กล้องพี่
อ๋อกล้องพี่เหรอ
เออนั่นละนั่นละ
หั นดูดิสองกล้องหน่อย อ๋อกล้องนู้นเห็นอยู่
เอามาแล้วนะคะแอนแฟี่มิลี่นะคะ
น นะ
เฟื่องบุญชูค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้โหไปขนทรายมาไว้แล้วนะช่างพงบอก
แผนกนะแผนกขน
อ่ะ
เอา
นี
ทราย
ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
่
ไว้ตรง
อ่ะ
โอ้โ
นี้ก่อน
แผนกขนทราย
ห
โอ้นี่เราไปขนทรายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
หอมเหมือนใครทำกะเพราเลยนี่
นี่ ฮะ
ที่ไหน
ไม่รู้
โอ้อีกแล้ว
ขนมารอไว้ก่อนนะทีเดี๋ยวให้ช่างพงพักก่อน
ค่ะคนมารอยังไม่ได้ผสมนะให้ช่าง
นี่อ่ะ
ยังไม่ได้ผสมนะครับ FC
พงพักก่อน
ไว้ผสมตอนบ่าย
อุ้ยมันเพิ่ง10 โมง
เพิ่ง10 โมงเอง
เอาก็ช่างเขาไปพักไง
เฮ้ย
พักที่นี่ก่อนพักหายใจ
ของพ่อฟื้น
ใช
พัก
8
่
หายใจ
นาทีแล้วขออนุญาตลงคลิปก่อนครับ
ผมกั้นหายใจนะ
โอ้ตอนนี้กลั้นหายใจก่อน
การหายใจทำตั้งแต่เช้าปะ
พ่อฟื้นมีสาย
นู่นไงนาย
โอ
เข้าครับ
้
โพธิมาแล้วนู่น
กลั้น
นี่
914
หายใจนะคะ
แผนกหาของมาแล้วนะผม
โอ้โห
โอ้โหเบรก
นี่นะคะไปตัก
โอ้โหเสียง
อ
ทรายมาแล้วนะคะ
เบรก
ืม
จบคลิปนี้ก็
นี่ค่ะ
ถามเขาสิ
อาจจะให้ช่างพงพักก่อนนะฮะ
หาว่าเห็นไหมครับผม
สวัสดีครับ
น่า
เอ้าหาไม่เจอบ่
นั่น
ไม่ต้องถาม
วันนี้ก็เอา ดอกของพี่แอนยิงเลย
อืม
ไปชั่วโมงนึงไม่เจอเนาะ
ดอกสว่างของพี่แอนน่ะดอกยาวๆน่ะ
ฮะเอาอะไรของพี่แอนยิง
ไม่เกิน10 ดอกหรอก
นี่ยัง
พี่นายก็เสียสละนะผมเวลา
นี่ยัง
ดอกสกูไหม
ไปหาดอกสว่าน
ไปดูดิ
ดอกสมบูรณ์ของพี่แอนน่ะ
เป็นชั่วโมงนะผมเนาะเพื่อที่จะ
นี่บอก
บ่เห็นจักดอก
ไปหาดอกสว่านเนาะ คลิปก็ไม่ได้นะผม
มีดอกสีเหลืองๆเลยเด้อดอกสียาวๆน่ะ
เดี๋ยวพี่ชิดซื้อมาคืน
วันนี้มันไม่เกิน10
ดอกยิงฝา
ดอกหรอก
ตัวนี้
หัวสีแฉกอ่ะ
เอาละบ่
อ๋อตัวนี้เลยบอก
สามคลิปอ่ะเมื่อคืน
หาดูหาดู
เห็นปะ
สามคลิป
ดอกยาวเหลืองๆน่ะ
ก็
เออนั่นแหละ
ข้างล่างเหลือง
ใช้ของพี่แอนก่อนนะผมเดี๋ยวไอซิซื้อมาคืน
หัวมันใช่หัวอะไรอ่ะ
ไอซิซื้อมาคืนเนาะ
หัวนี่แหละหัวยิง
เยอะแยะ
ซื้อทั้งน็อตซื้อทั้งอะไรอีกนะผมเมื่อคืน
อืม
มีแต่ของยืมบ้านอื่นหมดเลย
อืม
<laughs> ตอนนี้
มีเจ้าของยืมบ้านอื่น
เอาแล้วนะงานนี้
ของบ้านก็
ไม่อยู่
เจ้าของบ้านไม่อยู่ยืมบ้านอื่นก่อนนะ
โอ้ของพี่แอนมันมีเยอะอยู่เพราะว่าประตูมันใช้4-5 อันเอง
ไม่ใช่
ทีมช่างก็เลาะยืมของเอา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็นะหลังจากนี้ให้ช่างพงพัก
ยืมของกันเอา
ไม่เป็นถูกนะ
ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ทีพีสกิน
ตอนนี้ในโพธิกำลังจะมานะฮะท่านผู้ชม หลังจากไปหามาโอ้ยผมหาเหนื่อยมากเลย
นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้หายไป2 ชั่วโมงไปหาน็อตเนี่ยนะ
มัน
นายโพธิไปหามาเหนื่อยมากเลยนะ
ไปหาน็อต 2 ชั่วโมง
ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยผม
เอามาเอา
ลุยตลอดเลย
นี่ตัวเชื่อมมา
นี่ฮะผมมาถึงก็ลุยเลยนะ FC ไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนใครบางคนเลย
อืม
<laughs> กระเทือนอีกแล้วงานนี้
ไม่ผมบอกแล้วว่าพี่เนอยู่แผนกหาของ
แวนละแวนละแวนละ
อ่ะมีตอนนี้ก่อน
แผนกหาของ ยกเครื่องมือ
ผมแผนกยกน้ำ แผนกสืบน้ำอย่างเดียว โกโกไล
โอ้
ดีไออุ้ย
แผนกผสมพันธุ์
เฮ้ย
โจรอยู่กี่
เออแต่แผนกลม
กัปตัน
ใครไปก็
พัน
ผสมปูน
โทรศัพท์ผมไปให้เลยเด้อ
โอ้
ฮะ
ไม่มาต่อย ลงคลิปหน่อย โอ้
แล้วช่างพงจะออกยังไงเนี่ย
ไม่ต้องออก นี่เนี่ย
โอ้ตรงนั้นมันสายยุ่งเหยิงขนาดนี้
ไม่มีคลิปเลยมัวแต่ทำงาน
ลุยเลย โอ้
ไอ้สนใจพอมันนึกละดอกในตะที่เยอะเวลาอุ้ยมาบัวละ
พี่หมูผมว่าเก็บก่อนเก็บก่อนดีไหมพี่เนย กลัวใบแตก
เนี่ย
เดี๋ยวเวลาคนไปตัดอ่ะมันจะเสี่ยง พอใบมันร้าวแล้วมันจะปัก
อะไร เนี่ยนะ
ใช่
มันอันตรายได้
เอาโอเค
เรียบร้อยวางเลย ติดแล้วบอก
เมียครับ
เมียครับ
เมีย
เพิ่นโหลดคลิปอยู่
โอ้โห
เมียครับ
นี่นะคะ
ครับ
เอาคลิปไปโหลดหน่อยครับ
ไปเบตะเลยเนาะ
ถึงขั้นเรียกเมียเลยนะ FC เมียครับ
โอ้หลุดแล้วยังไม่ได้ใส่เลย
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ๋อ
อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ
FC อัปเดตกันต่อเนื่องนะครับเพื่อ
มันมี